ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ ทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีพานทือ บ่าวสารนะครับเนาะ แล้วก็ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ทุกท่านได้พบไปพ้อมานี่เนาะครับเนาะ เฮามาพ้อพานทือดนๆ ทีหนึ่ง เฮาต้องจัดพี่น้องผม จัดหยังติพี่น้อง มีหยังแหน่ล่ะพานทือ เบิ่งเอา มีหยังแหน่
มื้อนี้จุเนื้อ มื้อนี้จุเนื้อ
จุเนื้อแม่นบ่ครับ ไอ้ขอเสืองามๆ มาเบิ่งแหน่ เสือก็มีพี่น้องผม คันแทนาเฮาก็มี บ่ได้ตะตับเนาะพานทือ เสียดายเนาะ
แม่น
เนื้อเสือพี่น้อง จุเสือแซ่บๆ ล่ะพี่น้องผม มื้อนี้จุเสือแซ่บๆ ล่ะ
นี่ตัวนี่แห้งคักนี่
แม่นบ่เย
แม่น
มองนี่มันน่ะบ่เหนียวบ่
บ่
เสือพี่น้อง เสือชัดๆ เจนๆ แล้วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ผักเฮาเอามาเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิก้อยเสือนำพี่น้องผม มื้อนี้เฮาสิลาบเสือ สิลาบเสือกินกับพานทือเนาะครับเนาะ อันได้ยินข่าวว่าหนูท้องขาวกัดพี่น้อง ไปฉีดยาย้านบาดทะยัก บ่าวมีว่ามาโจรกระจอกคักเจ้า มาพานกระจอก อันนี้เว้าหุ้มกันซื่อๆ เนาะพี่น้องเนาะ กระจอกพี่น้องผม ไปฉีดยาย้านบาดทะยักว่านะ เลียนไปหาบ่าวมี บ่าวมีว่าซั่น หนูกัด หนูกัด ไปฉีดยา ไปฉีดยาซั่น บ่าวมีว่าแม่นอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวมีละว่าแม่นอีหยัง ถามไปถามมาหนูท้องขาวกัด ไปหาหมอ หมอก็ฉีดให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ย้านเป็นบาดทะยักตายคือกันนั่นแหละ หาสันบ่เห็นเนาะ เนี่ย หาสันบ่เห็น แต่ว่าก็สิจุได้อยู่ ครับ เพียเฮาต้มเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ สมาชิกท่านใดที่เป็นห่วงเป็นใยเฮา เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดแจ่วให้กินแซ่บๆ พี่น้องผม เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดแจ่วให้กินแซ่บๆ เนาะพี่น้องเนาะ ติดมันเป็นอย่างดี เดี๋ยวถ่าบ่าวสารมานำพี่น้อง ถ่าบ่าวสารมาก่อน ให้พานทือซอยไปเรื่อยๆ ก่อนช่วงนี้ เดี๋ยวบ่าวมีสิพาถ่ายทอดสด เบิ่งพานทือกินแซ่บๆ ถ่ายเอาคลิปไว้ก่อน ซอยกันเห็นๆ พี่น้องผม เสือ เดี๋ยวเฮาเฮ็ดแจ่วนะพี่น้องเนาะ มันเย็นไปเลยอะ อยากฮ้อนจักหน่อย อยากฮ้อนจักหน่อย อยากฮ้อนจักหน่อยพานทือ โอ้ ขมจักหน่อย โอ้ คันคั่วนี่ คันคั่วนี่ได้การเลยนี่ เขาเจ้าใส่ใบกะเดา ก็ว่าขมหวานอยู่เลย
เดี๋ยว
คันสิว่าโพนปลาก็บ่แม่นเนาะ
เดี๋ยวหั่นผักก่อนเนาะ
ผัก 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 พี่น้อง ผักก่อนครับผม กินเบียร์สี่ห้าป๋องยังเสืออยู่ดี
บ่
ธาตุแข็งคู่มื้อ
เบียร์บ่เมาปานใดเบียร์
แม่น มันสู้เหล้าเหล็กเฮาบ่ได้ เหล้าเหล็กเฮามันจั่งได้การ พานถือลาบกินนำนี่พานถือ
ลาบบ่
ลาบนำ ลาบนำ แต่ว่าหนักๆ ก็สิจุก่อนตัวเพิ่นนั่นก็สิอยากกินลาบนั่นล่ะ คิดว่า
บ่
แม่น เที่ยเขียว 200 หัว เอาโลหนึ่งว่าซั่นดอกผมว่า ให้พี่น้องกินนำกันแซ่บๆ ซั่นตัวเนาะพี่น้องเนาะ กินนำกันแซ่บๆ ซั่นตัวพี่น้องผม ผักเฮาครบอยู่ตัวพานถือ ผักแพว บ่าวสารก็เอามานำอยู่เด้ผักแพว
ครบ ครบ ครบ
ครับผม บ่าวมีบ่เว้าดูบ่ได้พี่น้อง มันมีเสียงเพลงตัวครับ มันมีเสียงเพลง เสียงเพลงคันมันเข้ามาในคลิปในใดมันก็ติดลิขสิทธิ์เนาะครับเนาะ มันก็ติดลิขสิทธิ์ มันก็สิเป็นไปบ่ได้ มาเด้อแม่อ้วนเด้อ สวยๆ มื้อนี้ตอนเที่ยงเอามาโลดแม่นบ่ ชาเย็นเฮาน่ะ บ่เอามาล่ะ เฮ้ย ผู้ใดสั่งเพิ่นสิว่าอีก ซวย ซวยบ่าวมีอีกแล้ว
เขาว่าเว้าข้าวเย็นลาดแน่ว่าซั่น น้อยมันอยู่หั่นว่าซั่น
ใส่
เฮ้ย อันนี้มีแม่เฮ็ดอยู่บ่
เออ ว่าอีเปรี้ยวสิมา ว่าสิเฮ็ดน้ำซั่วข้าวปุ้นให้มัน เออ ว่าสิเฮ็ดน้ำซั่วข้าวปุ้น แต่อีปายยังบอกว่าให้เฮ็ดของหวานนี่ ก็บ่ได้เฮ็ด เพราะว่าขายอีเปรี้ยวว่าซั่น สิเฮ็ดหยังกิน ว่าสิเฮ็ดข้าวต้มผัด โอ้
ผักพี่น้อง ถ้าได้ซี้นมาเป็นของป่าของใดต้องพานทื่อเนาะพี่น้องเนาะ ตามที่เฮาคุ้นเคยกันดีอยู่แต่ปีที่แล้ว พานทื่อเป็นกุ๊กให้กับบ่าวไทย ตกมาปีนี้นี่ยากพี่น้องผม ต้องเป็นคุณพ่อสนอง ตกมาปีนี้ยากๆ จักหน่อย เพราะว่าต่างคนต่างมีภารกิจต้องไปต้องใดกันพี่น้องเอ้ย ถึงบ่มีเงินทองของเป็นแสนเป็นล้าน
ออกมาไว้ต่างหาก
ครับ ไปกินกับลาบนำเฮา ต้นหอมเอาแล้วบ่ต้นหอม นะ อยู่ไส ใส่แล้วแม่นบ่ คันใส่แล้วก็แล้ว มันสิมี แม่นเด้พานทื่อ จุบ่ จุบ่นุ่งโฟ สิ จุดิบบ่ ฮะ จอมจุดิบตัวครับพี่น้องผมนี่ จุคำท่อบักพร้าวนี่ น้องซี่เฮาเนาะครับเนาะ เอ้า นี่พี่น้องผม เดี๋ยวกะเบิ่งการซอยการใดไปเรื่อยๆ ก่อนให้พอดีละ พอควรมันแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิเฮ็ดแจ่วโกโก้พี่น้อง ยังควรจักหน่อยอยู่ตอนนี้ เอา เฮ็ดแจ่วก่อนเป็นหยังพานทือ น้ำลายเหี่ย
เดี๋ยวรอแจ่วก่อน มันเย็นไป
น้ำลายเหี่ย แบ่งออกมันก็สิออกพู้นตัว
แม่นบ่
ครับ ครับพานทือแล้วก็ ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ กับบ่าวมีพานทือแล้วก็ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ตอนบักใหญ่กันเลยทีเดียวเชียวพี่น้อง เนาะครับพี่น้องเนาะ เอา ทางไกลทางไกลในประเทศต่างประเทศในจังหวัดต่างจังหวัด มาอยากมากินมาแซ่บมานัวนำกันเนาะพี่น้องเนาะ กับบ่าวมีอีสานบ้านข่อยเอง บ่าวสารพานทือพี่น้องผม เฮาได้ซี้นมาจูกันมื้อนี้เป็นเสือเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเสือฮ้องไห้พี่น้องผม
พี่
อันนี้บีก็ได้ตัวนี้ พริกข้าวคั่วมีบ่
ซื้อเฮือนแม่หนานี่ ซื้อบักพริกแห้งแหน่ 20 บาท บักพริกแห้งแหน่แม่หนาถุงหนึ่ง ให้
บักพริกผงนั่นแหละ
บักพริกแห้งบ่แม่นบักพริกผง
บีพี่น้องผม บีของแท้ก็ได้มาพี่น้องผม เลือดเฮา
แม่ถุงหนึ่งนั่นแหละ บ่แม่น
เลือดเฮาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เอา
ซื้อบักพริกถุงหนึ่ง
แซ่บๆ กันล่ะพี่น้องผมมื้อนี้ รับรองบ่ปล่อยบ่ปาพี่น้องให้ โอ้ บ่าวมีอยากซอยจุเบิ่งเด้นี่แหม จัดไปพี่น้อง โอ้ มันยำบ่ได้เด้นี่
พี่ เฮียนแม่หนาเด้อลูก บักพริกแห้งบ่แม่นบักพริกป่นเด้อ บักพริกแห้งบ่แม่นแบบเพิ่นตำแล้วแม่นแบบเป็นหน่วย
ซอย จูเบิ่งก่อนพี่น้อง มันยำได้บ่ได้ <laughs> ปานยำยางพี่น้องผม ว่าจะได้แมงวันให้แล้วเนี่ย ได้แมงวันให้ได้นี่
มา เดี๋ยวให้เจียวก่อน
ครับ เดี๋ยวให้พรานตื้อไปเฮ็ดแจ่วพี่น้อง เพียสุกเด้อพี่น้องเด้อ เฮาต้มเรียบร้อยพี่น้องผม บ่ต้องห่วง มีความขมในตัวเองอยู่เด้ พรานตื้อ ต้มขมดีอยู่ครับ
เดี๋ยวชิมก่อน
ครับ เป็นจั่งใด ดีบ่
ขมดี
ครับผม เอา บ่าวสารเฮาก็ได้มาแล้วพี่น้อง บ่าวสารเฮาก็ได้มาจอดรถจอดลาเคียงเฮียงกันเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาก็ยังกินกัน ไล่แมงวอกแมงวันไปก่อนพี่น้องผม เดี๋ยวไปเบิ่งสูตรบ่าวทื่อ ไอ้พรานทื่อก่อน เพราะว่าในช่องเฮาสิเอิ้นพรานได้ผู้เดียวก็มีพรานทื่อแหละครับ แต่พ่อดิษเพิ่นก็บ่เอาคำว่าพราน เพิ่นว่าขอเป็นหัวหน้าทีมงาน เป็นพ่อดิษพื้นๆ ซะว่าซั่น เมนูที่สองของเฮาพี่น้องผม บ่อยากพากย์พี่น้องเอ้ย ไก่บ้านล้วนๆ ไก่บ้านเต็มๆ เนาะพี่น้องเนาะ จากคุณแม่รัชนีเฮาไปได้ไก่มาแต่ทางใดบุนี่พี่น้อง โอ้ ไก่ตลาด บ่แม่นไก่ลักเด้อพี่น้องเด้อ สิเข้าใจผิดพี่น้องผม เป็นหยัง
ใส่บ่ได้เป็นหยังเลย
มันเป็นหยัง
ให้เราขอจักหน่อย
โอ้
ครับ ครับ เอากะบ่คือในรูปตัว กะบ่พี่ดอกเว้ย
โอ้
ใส่เล็กน้อยเด้อ คันสิหยัง
จะเป็นเสี่ยลงพุงมากเลยนะ
ใส่แนวจุ
เดี๋ยว
เอาพุ่นเด้ พุ่นเฮ็ดแจ่วก่อน
เออ เพิ่นถ่าไอ้บักหล้าไปซื้อไอ้นั่นให้
เอาน้ำปลาเฮาเอานี่บ่
ซื้อเบียร์ป๋องหนึ่งบ่ลูก
เอานี่เด้
จักบาท
น้ำปลาน่ะ
ป๋องหนึ่ง 40 เอาค่าจ้าง 10 บาท
อันนี้หยังบ่แม่นติ
นี่นี่ป๋องนี่ ไอ้พี่ไอ้เอาเหล้าอยู่บ่
บ่ บ่ครับ
เอาหน้าแพ็คอยู่บ่จัก
ว่าเราเป็นอันนี้อยู่ พอดีปวดแขว ถึงหนูกัด ถึงเรามีแผลอยู่ปากแล้วนะ
ซิมเลยแบบ
บ่
นี่เฮ็ดได้ยังนี่ เฮ็ดจังได๋พรานทื่อ
แซ่บ
ไปเฮา แซ่บเฮาก็ไป ไปกันพี่น้องผม อันนี้เป็นรองแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นรองแล้ว เดี๋ยวเฮาจังเฮ็ดกินกันพี่น้องผม เดี๋ยวเฮาจังเฮ็ดกินกัน ให้เจราชนีเฮาจัดการให้เนาะครับเนาะ ไป ฝากติดฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ จังใดก็ได้ บ่าวมีพามาเฮ็ดมา อันนี้ช่องน้อยๆ ฮักโดนๆ กันไปคือเก่าล่ะพี่น้องผม คนเบิ่งคนสองคนบ่าวมีก็ดีใจดอกพี่น้องผม เอา
ใส่ผักเด้
ใส่ผักพี่น้อง
อันที่ว่าแจ่วบ่เหลียว
ท่านได้ซอยหยังซ้ำดิ เอาพี่น้อง
คนเลย
คนเลยแม่นบ่พรานทื่อ
แม่น
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
ใส่บีแท้เข้าไปบ่
ฮะ ใส่บีลงไปอีกบ่ ผมบาดปากแล้ว เอามา เอามา จักเหลียว เจ้าสิมาถามข่อยเฮ็ดอีหยัง ข่อยบ่สูบยา เอาใส่บีพี่น้อง ของแท้พี่น้อง บีของแท้โห้ยลงไป คนอีกบาดนี่
แพวเนาะ
ผักแพวจักหน่อย สูตรพรานทื่อ ใส่ให้เบิด เอา เอาผ่านชื่อได้แล้วซอยมา
ซิมซิมซิม
ค่ายเสียงพี่น้องบ่ต้อง พูดพร่ำทำเพลงบ่มีอีหยัง หลายหลวงพี่น้องผมบ่มีพิธีรีตองอีหยังซอยแล้วจุเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ตอนนี้ไงเลยเนาะ
บางๆนี่เด้อใหญ่ก็ได้ โอ้ใหญ่โปดีแนวนั่น
จะบาทพอ ฮะ จะบาท 40 ตัวกูไปเนี่ย โอ้ ผมเลย
มาปูพอดี
เอาเสือนำนี่เด้อผ่านถือเด้อเสือเด้อ นี่บ้าวมี เสือแล้วบ่
มันเป็นเสือบ่นะ
จุตัด ครับ นี่พี่น้อง
ไปเลย
เดี๋ยวบ้าวมีถ่าจูเสือดอก
ไปกิน
เดี๋ยว
มา10 บาทกู
เอามันกับมันล้วนๆจังซี่เลยแม่นบ่
อืม
แบบนี้บ่ดี นี่พี่น้องผ่านถือว่าของดีว่าซั่น เสือต้องติดเนื้อนี่จังซี่นิดหน่อยว่าซั่นเพิ่นว่า
เอาเชื่อวันนี้พอถือ
เสือบ่นี่
นี่แหละเสียแท้ จวดๆพี่น้องผม ซอย บางเนี่ยเด้อบางเนี่ยเด้อ จวดจาดบาดใจผ่านเธอ
หอมเลยเนาะ
บ้ามีจูก่อนบ่ เอาพี่น้อง ไปยังไงฟัว
เบิร์นโฟ
สี่
<laughs> บ่แม่นโฟ
กับแก้วต้วยแก้วขึ้นมาพี่น้องผมต้วยแก้วขึ้นมาต้วยแก้วขึ้นมา ต้วยแก้วขึ้นมาพี่น้องเลย
โอ้
เอาพี่น้อง
แซ่บคักมันว่า แซ่บได้แซ่บอี
แซ่บคักเด้อเจราชนีเอ้ย เต็มปากเต็มคำอายาพี่น้อง
โอ้ยซิมได้บ่
แจ่วก็มันดีครับ เอายังไง เอาขมอีกวะ
เอาจักหน่อยเนาะ
ครับ
อืม
ไม่ไหว ฟังเต็มปากเต็มคำเลย
นี่บ่
นี่พี่น้อง กล้วยแก้วลงไป แกงเขาเอิ้นว่าแกงแจ่วเนาะพี่น้องเนาะ แกงแจ่วลงไปแล้วเป็นจังไดบาด
จ้อย จ้อย ขอไปกี่ตัวได้เด้อ เออ เอาโลด ว่าซั่น
ยังบ่ถือ
เอาบ่ คันแท้นั่น
มือบ่กิน
ใส่เขาเอิ้นคันแท้นามึงกันน่ะ
นี่แหละ
มา มา
คันแท้
คันแท้นาว่าซั่นพี่น้อง
นี่ นี่ หม่องนี้พอดี นี่
นี่แม่นบ่มา
เออ นั่นแหละ
แกงแจ่วอย่างเดียวพี่น้อง แต่มันหะแจ่วลงไปอย่างเดียว คันแท้นาว่าซั่นพี่น้องผม
คันแท้นา
คันแท้นาว่าซั่นพี่น้องผม
พอดี พอดี
มา มาพี่น้องผม ทางไกล ทางไกลในประเทศไทย พี่น้องจังหวัดต่างจังหวัด มาซิมมาแซ่บมานวลนำกันกับบ่าวมีพี่น้องเนาะ จุพี่น้องผม
เออ คือหาวแต่เนาะ เอ้ย สิกินแบบนี้ เอ้ย เอา เอาแท้ อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วก็หาวดองดองนั่นแล้ว โยกึด โยกึด
เดี๋ยวลองมือจะข้ามก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวจุจุจุ
จุ
จุจำนี้ไง
พี่ดิโอ้ย
โอ้ตอนแม่ เอ้าหีบมันเข้าไป เป็นยังไงผ่านจี
อืม
เอาดิ
ทางเขา
อ่ะบ่าวสารมาแล้วนะครับเนาะ กับบ่าวสารกับ พอมีกล้องเฮานี่เอง
คุ้มกูมากว่าสิกูมากว่าสิไป
เอาดิ กินอันนี้ ไอ้ควายเอาแก้วไม่เบาน่ะ
จุ
สองใบ
เสีย เป็นจังไดครับเป็นจังได
แก้วสองใบพ่อ
เป็นจังได
ถามบาจังได
รสชาติรสชาติรสชาติ
โอ้รสชาติ
ครับ
บ้านเฮาว่าแซ่บดี เจ้าบี
โอ้อันนี้เอาเนี่ย
นี่แล้ว
ลองมือจะคำเลยดิ
อืม ลองเบิ่งคำหนึ่งแล้วว่าหั่น ขั้นแท้หน้าพี่น้องผม
อันนี้มันแซ่บครับ
แม่นแม่นแม่น
เที่ยวยังทันเดียว
ยังไงโอ้ยเขาจะสูบเลย
อย่าสูบข่อยอยู่หันข่อยสูบบ่สูบอันนี้ข่อยบ่มีซื่อๆเขาเรียกว่าแบ่งขาย
ซึ่งสูบบ่สูบ สูบ ไม่สูบก็ว่าสูบ
มันสิซอยลาบพี่น้องผม อันนี้สิซอยลาบเนาะพี่น้องเนาะอันนี้สิซอยลาบพี่น้อง
หลายจังหน่อยเนาะ
ครับผมลาบจักหน่อยลาบจักหน่อย
กินคนละซ้ำนี่นะคือเมา
โอ้ยกินหลายเลยกูจะบ่เก็บมัน
เอาอีกจักตอนก่อนนะ มันกันหน้า
ของเกียร์เวลาเงินบ่มีเท่าไหร่ครับมันขึ้นกูเอาไปใส่ซะ มึงให้ก็ได้มีแต่หนีมาจิกมาจอก
ไปใส่อีหยัง
เอ้ยมันก็เป็นนี่แล้วเนาะ
ไปใส่อีหยังไปใส่80 บาทเลยนะ
80 บาทแน่อร่อยแน่แล้วแตะหมอง
เดี๋ยวแต่
<laughs>
แต่ก็ที่เสียบแต่ว่าก็ติดเขาคือเก่า
เมียนเดียว
น้ำที่ทิพย์ก็ไปทิพย์เลย
เอ้า
ว้ายผมติดเด้
เอาหมายถึงว่ามี40แล้วมัน80จังซี่นะว่าซั่นก็เอาใส่
อีกจักดอกพี่น้องผม
เดี๋ยวถ้าอะไรมาให้คนมาให้
ฮะ
เดี๋ยวคนมาให้จะเอาเท่าไหร่
บ่ปานพูนเอาพอได้กิน
แต่ว่าเอา
จัก
นี่ครับ
ดีแล้วดีแล้วว่าไปงมง่ายครับของมันนี่มันดีแล้ว กูก็มางมง่ายตอนเผาเลยกูอยากตายนี่จาก แต่กี้กูเสยไปเว้ยอยู่
พี่
ขับรถจังได๋คือสิโอ้ร้านมึงขับอยู่นะ
ได้บ่ล่ะไม่ว่าน
หมด8ป๋องหรอ
จะตื่นขึ้นมานี่นะ
มันก็ใครเรื่องก็ใครก็บาปเราอยู่ดอก
เนี่ยก็มาซื้อเป็นขวดซื้อ
แต่ว่างานยังบอกบาปอยู่เดียวเจ็ดหนึ่งเลย
ซื้อไปมันก็นั่งแนวตัวเพีย
แม่นบ่
เออ ซื้อเป็นลังมันก็นั่ง มันบ่สิไปอยากไปไสบาด
โอ้
กินแบบนี้ กินแบบนี้
ดีแล้ว คันบังคับเจ้าของได้เรื่องสูงก็ดีแล้ว
เอ้า
เฮ็ดให้นิสัยของมัน
เรื่องไรบ่าวสาร ดูแล้ว
โทรศัพท์เขาบ่มีติโล
เอาไป
มาเบิ่งหนัง
เอาเบิ่งหนัง
อ๋อ มีเหรอ
คันเด็กน้อยเล่นเกม
คันพวก
คันผู้ใหญ่
คันแบบรุ่นใหญ่นี่เล่นไลน์
เออ
อยากได้ก็เฮ็ดตัวมันดีๆ มันนี่ได้ไหม เบิ่งหนัง สงอใส่ไง
อยู่ไสกูเฮ็ดตัวจังใด กูบ่มีเงินซื้อ
เราก็จะไปกินเสร็จมากเขาหน้า
เวลานั้นมันก็สอนได้นี่ บางเทื่อนี่ล่ะเขาก็เจ้าว่า บ่เกี่ยวกันดอกกับอันสงอสงแงะอิหยัง
ใบขี้ตูด
รัดเอาเขามาไปรัด ปั้นเขาข้ามเนี่ย
สุดยอดพี่น้อง
เดี๋ยวลาบก่อนเดี๋ยว
ค่อยกินไป
ใช่ไหม ละไปเปรมใส่เลย
นั่นละ
มา จุโชว์พี่โชว์น้องแน่ เฮ็ดเป๊ะๆ ลงมาเลย
บ่ อันนี้อีหยังอยู่ในกระเป๋า
นั่นละ บัก
เต็มว่าบักกอนเนาะ บักกอนมันกินเครื่องนึง มันกินสามขวดหมู่บ้าน มันเห็นกูหันเลี้ยวเด้ กูเห็นกูกินนั่นน้อยๆ เออ มาตอนนี้สิพี่น้อง
ฮะ
เบิ่งเด้อ
ค่อยๆ เด้อ ค่อยๆ เด้อ
โอ้ แต่อยากอายปานนี้เนาะ
เดี๋ยวข่อยเปิดจะว่ากูไอ้เมืองมาแรก
ที่ทรงดาบห้อง
แซ่บเพีย
แซ่บเพียจังหน่อยพี่น้อง
ไปกัน
ลาบนิดหน่อย ลาบนิดหน่อย
ว้าย กินมันหมดเลยนี่ แก้วเดียว แก้วเดียวนี่
ไปยังไงไว้เถอะ
ไปมาเขาใจบางทีคุ้มก็ค่ำ ค่ำนึงทันทีมันตายค่ำนึงเลย
กินข้าวก็ค่ำกัน
แม่น เขาก่อน เดี๋ยวลาก่อน ลาก่อน
เอาพี่น้องผม
เดี๋ยวจะคุยมันปั้นอยู่หัวให้ห่วย มันจะว่าท่านเขาบ้านเขา
ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง แล้วหลังจากนี้คันมีถ่ายทอดสดว่ามีก็สิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ฝากติดฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ คันอยากให้คลิปเฮา คันอยากเห็นคลิปบ่าวมีทุกคลิปให้กดกระดิ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามบ่พอให้กดเป็นรูปให้มันเป็นกระดิ่งที่สั่นพี่น้อง เป็นรูปกระดิ่งที่สั่นแล้วคลิปมันสิเด้งขึ้นหาพี่น้องคู่มื้อเด้อครับเด้อ
ย่างบ่นี่
บ่ทันอยากย่างก็ไปย่าง
กดเป็นรูปกระดิ่งที่สั่นพี่น้องผม ย่างเยื่องเฮาก็มีพี่น้อง
เอาไปเวลา
ย่างแก๊สก็ได้ตัว ครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องผม คลิปนี้ม่วนๆ นำกันพี่น้องผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
แซ่บดิ
มีเป็นหยังที่บ่มีอ่ะ
กิน กิน
เอาเราไปปรุงก่อน เอา
เอาเขาอะ กินเลย
มันเจ็บแข้วก็ยังว่าแข้วโก้กูอยู่ทั้งสองทาง
เออ